สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาชมนกชมไม้ชมดงชมไพร ที่เห็นอยู่นี่คือกล้วยไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งครับ แถบนี้จะเรียกกันว่าเข็มขาว เกาะอยู่กับลำต้นของต้นตะโก อันนี้มีสองแบบเลยครับหนวดพราหมณ์ก็มีแต่ว่าหนวดพราหมณ์ยังไม่ออกดอก อยู่ข้างบนนู่นนะครับ พอดีเป็นช่วงที่ตะวันมันแยงตาตะวันย้อนแสงพอดี ดีว่ามีต้นตะโกเป็นพื้นหลังสีดำมันจึงมองชัดหน่อย เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีแล้วครับเข็มขาว มันจะสูญพันธุ์ แบบช้างกะครับช้างกะก็สูญพันธุ์ไปแล้ว ป่าแถบนี้ก็จะเหลือเข็มขาว หนวดพราหมณ์ เขาแกะ แล้วก็ เอื้องมะขาม แต่ก็หายาก ตะวันมันย้อนแสง ถ้ามามุมนี้ก็จะมองไม่ชัด ต้องให้ต้นตะโกเป็นพื้นหลัง ครับมุมนี้ก็พอได้ครับ ใบก็จะเป็นใบแคบใบยาว ช่อนี้ก็เป็นช่อสั้นๆครับ ผมว่าถ้าเขาอยู่ในป่าชุ่มชื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์เนาะอาจจะ ช่อดอกจะยาวกว่านี้ แต่ป่าแถบนี้มันเป็นป่าเขาเรียก ป่าเขาหินแล้งนะครับมันก็จะไม่งาม ดอกเขาจะมีลักษณะสีขาว ขาวแก้มเหลืองขาวอมเหลืองนิดๆจะไล่บานตั้งแต่ดอกล่างๆขึ้นไปถึงดอกบน ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของ ธรรมชาติในป่าต้นไม้ป่าดอกไม้ป่าโขดไม้ตอไม้ ที่มีอยู่ในป่า เอามาแบ่งปันให้ได้ดูได้ชมกันครับ กล้วยไม้ป่าเข็มขาว ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ